แล้วจิตใจของเรามันต้องเป็นยังไงถ้าเราจะวิ่งยาวขนาดนั้น
ผมคิดว่าทุกอย่างมันคือเฮ้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่ว่ามันจะแดดมันจะร้อนมันจะฝน
อืม
มันจะสูงมันจะเหนื่อย
มันจะง่วง
มันจะง่วง เราก็ต้องคิดว่าทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ที่ดี เราต้องผ่านมันไปให้ได้อะไรเงี้ย ยาวๆแล้วก็ดีดีด้วยนะจบแบบไม่เจ็บอย่างเงี้ยก็
อ่า
ต้อง weight training ด้วย ก็บ้าพอๆกับคนที่
<laughs>
เล่นไตรกีฬานะ
อ๋อน่าจะใช่ เราอยู่กับใครครับ
กับเปิ้ลครับ
แอน
น้ามา เต็งครับเต็ง
โอเคเราเป็น
เราคือเวนิสแอเวนเจอร์นะครับ
โอเค
ทีมนักวิ่งประจำหมู่บ้าน
แล้ววันนี้มาวิ่งอะไรครับ
วันนี้วิ่งเบาๆครับเพราะว่า อีก2 วันจะไปอินโด ก็เลยต้อง ซ้อมเบาๆ
เราจะไปแข่งงานอะไรครับ
เป็น ultra trail ของลินจานี100ครับ
อืม100โล
100 กิโล
โอ้เยี่ยม ไป
ตอนนี้เขาเรียกระยะ เขาเรียกอะไร taper ใช่ไหม
Taper
taper
โดยปกติวิ่งระยะประมาณนี้ใช่ไหมที่ชอบที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่
100โล 100ไมล์
ประมาณ100 โล100 ไมล์อะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วมีอะไรที่ทำให้อยากวิ่งระยะแบบนี้
มันก็เวลาเราได้วิ่งแล้วก็เหมือนเราได้ไป ชมธรรมชาติอะไรประมาณนี้ครับ
อืม และตอนนี้งานที่แบบภูมิใจที่สุดที่เคยไปงานอะไรครับ
ก็เป็น UTMB ฮะ
อืม
2 ปี ปี2022กับ23
โอ้ไปสองรอบด้วย
ใช่
อืม UTMB คือ100ไมล์ใช่ไหมครับ
100 ไมล์ครับ
Elevation เท่าไหร่ Elevation gain
น่าจะ10,000
10,000
10,000 กว่า หมื่นนิด
แล้วในการวิ่งหนึ่งยาวขนาดนั้นอ่ะมีอะไรที่แบบอยากที่สุด
ๆความง่วง
ง่วง
ใช่แล้วก็ เวลาเราไป UTMB มันต้องวิ่งบน ส่วนใหญ่มันจะอยู่บนความสูงที่มากกว่า 2,500 ใช่ไหม
อืมฮึ
อากาศออกซิเจนจะเบาบาง
อ๋อ
มันก็จะเหนื่อยหน่อย
อืม แล้วสิ่งที่ดีที่สุดล่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือ วิวสวยมาก
วิว แล้วก็อ๋อ
ใช่ครับ ธรรมชาติวิวสวยมาก
อันนี้งานที่จะไปก็คืออินโดนีเซียใช่ไหมครับ
ประทับใจ ส่วนลินจานีที่กำลังจะไป
อ่า
ก็ เป็น ลินจานี100ที่เกาะลินจานีที่เกาะลอมบอก
อืม
ที่ประเทศอินโดนีเซีย
อืม
ได้เป็นระยะ100 กิโลความสูงก็ 9,500
เคยไปงานนี้ยัง
ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
เขาบอกว่าปีหนึ่ง มีคนจบถ้าเป็นระยะ100จบประมาณ 5-6 คนประมาณนี้
โอ้จริงไหม
ใช่ จากนักวิ่ง100 กว่าคน
โอ้โห
ระยะ100 ไมล์ก็มีแต่ว่า ก็เกณฑ์ 15,000 เยอะเลย
อืม
คนจบปีที่แล้วน่าจะ 2-3 คนเองมั้ง
โอ้โห โหดมาก
เราก็เลยลงแค่100พอ
เป็น challenge ที่ไม่ใช่แค่สำหรับร่างกายเนาะมันเป็น challenge ของ mindset ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
การที่จะวิ่งยาวขนาดนั้นนะ
ใช่เราก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากการ ที่เราต้องฝึกร่างกายตัวเองเนาะ
อืม
มันต้องใช้ความ มีวินัยความทุ่มเทในการฝึก ไม่งั้นเราไปสนามเราโดยไม่ฝึกก็ ไม่รอด
อืม แล้วจิตใจของเรามันต้องเป็นยังไงถ้าเราจะวิ่งยาวขนาดนั้น
ก็ต้อง ต้องคิดบวกเนาะต้องแบบ ต้องคิดว่าทุกอย่างมันคือเฮ้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่ว่ามันจะแดดมันจะร้อนมันจะฝน
อืม
มันจะสูงมันจะเหนื่อย
มันจะง่วง
มันจะง่วง เราก็ต้องคิดว่าทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ที่ดี เราต้องผ่านมันไปให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เวลาผมไปวิ่งผมก็จะคิดว่า อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร หลอกตัวเองเนาะ
อ่า
ที่ว่าตอนเข้าเส้นชัยจะทำท่าอะไรดี
<laughs>
<laughs> มันก็จะทำให้เราโฟกัสที่เส้นชัยไง
อ่า
<laughs> พี่ทอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาวิ่งที่นี่ก็มีเพื่อนๆวิ่งเยอะครับ
ครับ
ทำให้เรามีบรรยากาศในการ ซ้อม
โดยปกติเวลาจะมาวิ่งกับที่นี่อะเราจะวิ่งกับเพื่อนร่วมกันไหมหรือว่าจะวิ่งซ้อมคนเดียว
ส่วนใหญ่ผมมาวิ่งที่นี่ก็ จะเป็นวันที่วิ่งสบายๆส่วนวันที่เราซ้อมจริงๆเราก็จะไปวิ่งที่
อืม
เขาน้อยเนาะเขายายเที่ยง
อ๋อ
แล้วก็วัน
เพราะว่าที่โคราชมันก็มีที่วิ่งเยอะอยู่เนาะใกล้
ใช่ใช่ ก็ต้องไปซ้อมที่ภูเขา เขายายเที่ยงแล้วก็3 วันต่อสัปดาห์ก็ต้องเข้ายิมต้อง weight training ด้วย
ๆอืม การ weight training มันสำคัญแค่ไหน
โอ้สำคัญมากเลยสำหรับการวิ่ง trail นะครับ
อืม
เพราะว่ามัน ต้องใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนเนาะ
ครับ
ต้องปีนเขาต้องดึงต้อง วิ่งลาดลงอะไรอย่างเงี้ย การ weight มันก็ช่วยให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง
ครับ เราทำตอนนี้วิ่งมาประมาณกี่ปีแล้ว
น่าจะ 4-5 ปีมั้งครับ
4-5 ปีโอ้
ใช่
แล้วเวลาเริ่มวิ่ง4-5 ปีที่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองจะเป็นคนที่วิ่ง trail ยาวขนาดนี้ไหม <laughs> หรือเริ่มจากวิ่ง 5K 10K มันเหมือนทุกคน
ก็ เริ่มวิ่ง 5K 10K ก็ไม่คิดนะว่าจะ วันหนึ่งเราจะเข้าสู่วงการ trail นะ
อ่า
แล้วก็ ultra trail ด้วย
ultra trail ด้วยอ่า
วิ่ง half แรกในชีวิตใช้เวลา3 ชั่วโมง <laughs> เกือบตายแต่เราก็ ฝึกตัวเองเรื่อยๆก็ซ้อมเรื่อยๆเนาะ
อ่า
วิ่งทุกวันทุกวันมันก็ดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
จนจบมาราธอน 3-4 งานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย งาน trail แรกก็เลยลงที่ ฮ่องกง100
อืม
ระยะ100 กิโลเลยวิ่ง trail ครั้งแรก เป็นคนที่บ้าหน่อย ตอนที่ไปฮ่องกง100ครั้งแรกก็โอ้โห มันทรมาน
ผมว่ามันทรมานมากเนาะการที่จะวิ่ง
ใช่การวิ่งเทรล
ultra trail
100 โลให้มันได้เนี่ยโอ้โห มันปวดกล้ามเนื้อเพราะเราไม่เคย weight ไม่เคยอะไรเราวิ่งมาราธอนอย่างเดียว
อืมเคยวิ่งแต่นอนเนาะ
ใช่
แล้วสำหรับคนที่อยากจะแบบวิ่ง trail ยาวๆแต่ตอนนี้วิ่งมาราธอนมันต้องเปลี่ยนยังไงดีต้องเริ่มยังไงดี
หนึ่งถ้าวิ่งเทรล ยาวๆแล้วก็ดีดีด้วยเนาะจบแบบไม่เจ็บอย่างเงี้ยก็
อ่า
ต้อง weight training ด้วย ซ้อมวิ่งกับซ้อม weight 50-50เลยนะสำหรับผมนะ
เหรอครับอ๋อ
ใช่ วิ่งก็คือต้องมีแบ่งวิ่งว่าเราจะ interval วันไหน เราจะ tempo วันไหนแล้วก็เราจะ long run วันไหนอะไรเงี้ย
การที่เราจะทำ interval ยังสำคัญไหมสำหรับคนที่วิ่ง100โล
สำคัญครับ
สำคัญเหมือนกัน
ใช่ เพราะบางจังหวะที่เราต้องใช้ความเร็วอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ยังจำเป็นอยู่อย่างเช่นนะเวลาลงเขาเนี่ยครับ
อืม
ถ้าเราไม่เคยซ้อมความเร็วเลย เราทำความเร็วแค่นี้6 pace 6อะไรเงี้ยเวลาลงเขาเราลงเร็วไม่ได้
อืม
ก็เสียโอกาสใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราสามารถทำความเร็วได้มันก็ไปได้เร็วขึ้น
แล้วตอนนี้ที่วิ่ง ultra trail ยังจะวิ่งงานแบบทั่วไปไหมงานแบบ ถนนไหม
อ๋อก็
เป็นสนามซ้อมไหมสนามซ้อมไหม
แล้วแต่โอกาสครับ ก็แล้วแต่โอกาสถ้า เป็นช่วงที่ไม่ได้แข่งเทรลก็จะไปวิ่งถนน
เออวิ่งถนน
ก็ถือว่าเป็นการซ้อมอะไรเงี้ย
อืม แล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราจะไปงานแบบนี้ใหญ่ๆก็เราจะไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ใช่
<laughs> รวมไปวิ่งแล้วก็ไปเที่ยวด้วย
ใช่เวลาไปวิ่ง ก็ได้เที่ยวด้วยพาครอบครัวเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย
อืม มันเป็นโอกาสที่ดีเนาะ
ใช่ครับ ไปเที่ยวเฉยๆมันก็ เสียโอกาส
<laughs> จริง
แล้วก็เราอยากไปเที่ยวไหนแล้วก็ดูว่า เขามีงานวิ่งไหมอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นความคิดคนนักกีฬาเกือบทุกคน <laughs> อยากจะไปเที่ยวแล้วก็ไปแข่งด้วย
ใช่ คือนอกจากจะทำสิ่งที่เราชอบด้วยก็ต้องทำสิ่งที่ครอบครัวชอบด้วย
ใช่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 
ต้องไปด้วยกัน
แล้วสำหรับนักวิ่งที่วิ่ง100มา100กิโลไมเลจของแต่ละสัปดาห์มันต้องสูงมากไหม
สำหรับคนอื่นผมคิดว่าเขาน่าจะวิ่งเยอะเนาะ
อืม
แต่ผมคือเวลาน้อย จะมีได้มาวิ่งเฉพาะตอนเช้าเงี้ย
อืม
อย่างเช้าที่ได้มาวิ่งก็15 โล20 โลได้แค่นี้ อาทิตย์หนึ่งก็ ประมาณ50 โลก็หรูแล้ว สำหรับเวลาที่มี
อืม
แต่ว่าเวลาที่เหลือเราอยู่ฟิตเนสหมดเลย
อ๋อ
ฟิตเนสเนี่ย สัปดาห์หนึ่ง3 ครั้ง
ครับ
ครั้งหนึ่งก็2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ใส่เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ก็คือนักวิ่งบางคนอาจจะคิดว่าต้องวิ่งเยอะๆฟิตเนสมันไม่ได้สำคัญหรอกแต่จริงๆแล้วฟิตเนสต้องใช้เวลาเยอะเนาะ
สำคัญ ใช่ใช่
ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงสะโพกแข็งแรงทุกอย่างเนาะ
ใช่ อันนี้คือผมเนาะ ดังนั้นผมก็จะไม่ได้วิ่งเก่งมากก็อยู่กลางๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าคนที่เขาวิ่งได้ไกลกว่านี้ที่วิ่งได้เยอะกว่านี้ เขาก็วิ่งได้ดีครับ คือถ้ามีเวลาซ้อมได้ก็ดีอ่ะ ผมเดือนนึงก็ประมาณ200ถึง300ไม่เกินนี้
ก็ถือว่าสำหรับคนที่วิ่งอัลตร้ามันไม่ได้เยอะมากเนาะ
ไม่ได้เยอะมาก
แต่รู้สึกว่าเพียงพอใช่ไหม
ใช่
สำหรับพี่เปิ้ลเพียงพอเนาะ
แต่ อันนี้คือช่วงหลังๆนะครับแต่ช่วง
เออ
ที่เข้าสู่วงการใหม่ๆจะวิ่งเดือนละ300-400กิโล
อืม
ก็เยอะอยู่
อืม ถ้ามันเป็นกิโลที่มีคุณภาพอะมีประสิทธิภาพมันก็พออยู่
ใช่ใช่
เวลาผมแบบ peak ที่จะไปแข่งไอรอนแมนก็วิ่งสัปดาห์ละ50โลอะไม่ได้เยอะ
เออครับ
แต่ทุกโลมันเป็นโลที่มีประสิทธิภาพอะมันจะเป็น
ใช่ เราต้องรู้ว่าวันนี้วิ่งอะไรเราก็ต้องทำตามนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือบางทีเรามาวิ่งกับเพื่อนแต่เราก็ไม่ได้วิ่งกับเขาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็วิ่งตามแผนที่เราวิ่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แล้วมีวันที่มี double run day ไหมก็คือวิ่งเช้าแล้วก็วิ่งเย็นอีกไหม
มี
มีด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนนะ <laughs> ปีที่แล้วหรือก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยที่เราจะที่ไป
อืม
UTMB
อ่า
การซ้อมก็คือแบบ จะซ้อมเวลาซ้อมวิ่งก็คือวันนี้20พรุ่งนี้30มะรืน40
โอ้โห
หรือวิ่งแบบนี้
แล้วที่บ้านมี treadmill ไหมซ้อม treadmill ด้วยไหม
<laughs> ไปซ้อมที่ยิมครับ
เพราะว่าที่โคราชเป็นพื้นที่ที่มันไม่ค่อยมีภูเขาเนาะมันไม่มี
ไม่
incline ถ้ามันมี
ต้องไปซ้อม treadmill ที่ยิมแล้วก็ปรับความชันอะไรเงี้ย
อันนั้นน่ะนั่นน่ะสิผม
ก็ช่วยได้ใช่ แล้วทุกสัปดาห์เราก็ไปเขายายเที่ยงไง
ทุกสัปดาห์
อ่า
อ่า
ไปเขาน้อยทุกวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
อ่า ปกติใช้รองเท้าอะไรครับวิ่ง trail
วิ่ง trail ใช้ Hoka
Hoka
Speedgoat ใช่ครับ อันนี้วิ่งถนนก็ใช้ทั่วๆไป
แล้ว อืม เมื่อกี้เห็นมีรอยสักข้างอยู่ตรงขาใช่ไหมผมมีเพื่อนหลายคนที่มันมี <laughs> มันกันตรงนั้นนั่นแหละตรงของไอรอนแมน
UTMB
UTMB นะ
แล้ววิ่งจบก็น่าจะสักให้เลยนะ
<laughs>
จบรินจานีก็จะมีไหม
อาจจะมีลินจานีอยู่ฝั่งนี้
แล้วเวลาจะไปงานใหญ่แบบเนี้ยที่มัน100โล100ไมล์จะเตรียมอาหารยังไงจะกินเจลไหมหรือว่าจะกินอาหาร solid food
ในระหว่างแข่งก็ต้องมีเจลแล้วก็มี ผงที่เป็นผงนะครับ
อืม
เป็น
ผสมน้ำใช่ไหม
ผสมน้ำใช่ sport drink อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะแบ่งสองส่วน ส่วนหนึ่งเราพกไปด้วยอีกส่วนหนึ่งไว้ drop bag พอไปถึง drop bag ครึ่งทางแล้วก็ หยิบชุดใหม่ไปอะไรเงี้ย
อืม เราจะมี drop bag หนึ่งที่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ความรู้สึกมันเป็นรูๆอ่ะ มันจะเอานั้นออกมาอีก มันต้องผ่านละ ดูว่ามันจะรอดไหม
นี่ทุกคนวิ่งระยะ100กิโลเหมือนกันไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่
100 กิโลคนเดียว ยอดมนุษย์มีคนเดียว
<laughs> แล้ว คนที่วิ่ง100กิโลมันเป็นคนยังไง
เป็นคนผิดปกติครับ
ปกติ
หรือพี่ทอมเขามาราธอน3 ชั่วโมง 52 แล้ว
<laughs> โอ้เยี่ยมมาก ผมว่าคนที่วิ่ง100กิโล100ไมล์มันแบบมันเป็นคนพิเศษนิดหนึ่งเนาะ
ใช่
ก็บ้าพอๆกับคนที่
<laughs>
เล่นไตรกีฬานะ
อ๋อน่าจะใช่ วิ่งวิ่งวันสุดท้ายใช่ไหมคนที่จะไปไหม หรือว่า
วันนี้วิ่งวันสุดท้ายครับก่อนที่เดินทางวัน มะรืน
อืม
23
23ต้อง taper เยอะไหมช่วงนี้
ก็ ก่อนวิ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสำหรับผมนะครับ
อืมอาทิตย์หนึ่ง
แต่หลายๆโค้ชที่เขาแนะนำก็คือประมาณ2 อาทิตย์
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราซ้อมไม่พอ
อืมสมัยพอ
<laughs> เราก็เลย taper น้อยหน่อย
ถ้าผมก็จะ taper ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
ใช่
เพราะว่าถ้า taper เยอะกว่านั้นรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแรง
ใช่ใช่
รู้สึกแปลก
กลัวไม่มั่นใจในตัวเองว่าหยุดไปนานอะไรเงี้ย
ๆใช่ ในงานแบบนี้เขาจะอนุญาตให้เรามี supporter ไหม คนที่ช่วยเราไหมเตรียมอาหารอะไรประมาณนั้นนะอยู่ใน aid station ไหมหรือไม่มี
ก็มีครับ
มีด้วย
มีก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเรา
อ๋อ
อยากให้มีทีม support แล้วก็
อืม
ต้องสมัครตอนสมัครเนาะ
อืม แล้วงานนี้ที่จะไปก็มีอะไรที่อาจจะยากที่สุดของงานนี้ทำไมมีคนจบน้อยน้อยน้อยจัง
น่าจะเป็น ภูมิประเทศที่มันเป็นภูเขาไฟเนาะแล้วก็
อืม
ทางขึ้นมันจะเป็น
เชิญเนาะมัน
ทรายปนหิน
โอ้โห
แล้วมันจะ ที่เขาบอกนะที่ดูในคลิปก็คือ
ครับ
มันจะลื่น
อืม
เดินสองก้าวลื่นกลับมาก้าวหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้โห
มันทำให้มันช้า
แต่การที่จะวิ่งเทรลแบบนี้นานๆอ่ะมัน ผมว่ามันต้องรู้จักอยู่กับตัวเองมากๆใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้จักแบบอยู่คนเดียวสงบกับอยู่กับตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ต้อง
อันนี้ต้องฝึกด้วยไหมเพราะว่าบางคนก็อาจจะอยู่ทำเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำยากมาก
เออ
หรือ
ฝึกไหมด้วยการที่เราเป็น
หรือเป็นนิด อืม
เรา เราซ้อมเพื่อที่ไปวิ่งไกลอยู่แล้ว
ครับ
การซ้อมของเรามันไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเราก็มีโอกาสที่จะอยู่คนเดียวตลอดอยู่แล้ว
อืม
นะเราบางทีเราซ้อมยาวไม่มีใครวิ่งกับเราเยอะ
<laughs>
เออ การวิ่งไกลๆมันก็อยู่กับตัวเองให้ได้ กลางคืนดึกๆอยู่ในป่าอะไรเงี้ย
มืดมืดคนเดียว
มืดใช่
อ๋อมีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหม
ใช่
ชื่ออะไรนะ
Ultra Story
Ultra Story
เวลาเราไปวิ่งต่างประเทศมาแล้วก็เก็บภาพมาแล้วก็มาตัดต่อ
อืม
หรือว่าใครที่อยากจะไป ที่นู่นที่นี่ก็สามารถไปดูได้
โอเค
ครับ
มันเล่าประสบการณ์เนาะ
ใช่
โอเคดีมากเดี๋ยวจะวางลิงก์อยู่ด้านล่าง
ขอบคุณครับ
โอเคเพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคร
บ๊ายับาย
บ สวัสดีครับ
โชคดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ